กับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft เซิร์ฟเดิมเลยเนาะเออแต่ว่าไม่ใช่เซิร์ฟเดิมที่อัดไปตอนนั้นเนาะเซิร์ฟนี้ก็ตอนเย็นก็มีคนเล่นกว่า สามพัน คนอ่ะ บางครั้งก็ถึง สี่พัน คนก็เป็นเซิร์ฟที่ดีนะ ใช่แล้วครับท่านผู้ชมอ่ะอ่ะเดี๋ยวนะ ตอนนั้นผมเลือกให้อยู่สองคนไม่ใช่เหรอ <laughs> ท่านผู้ชมเพื่อนมันออกไม่มีใครไม่มีใครอยู่ทีมเราเลย อยู่คนเดียวอีกแล้ว แตกแน่เลยนี่ เดี๋ยวต่อไปเอาเพชรกันแล้วกันเนาะเสียวอ่ะอืมอ๋อไม่ใช่เอารู้แล้วว่าสีเหลืองมันจะมันจะทำอะไร สีเหลืองมันจะไปตรงข้างหลังบ้านเราเอออ่ะสีเหลืองมันจะไปตรงข้างหลังบ้านตัวเองใช่ไหมเออแล้วมันก็จะต่อบล็อกไปบ้านคนอื่นแบบเนียนๆไง อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะ ก็ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ แต่รู้ๆคืออยู่คนเดียวอีกแล้วอ่ะเออโอ้สิบสามอันเออเกลือนี่ อยากได้สักยี่สิบสี่อันนะนะ เออวะอันนี้มันแลกเท่าไหร่วะ เออยี่สิบสี่อ่าไม่มีไม่ไม่มีไม่มีนี่ไม่มีเลยขาดอีกเสียนเพื่อนเสียนเสียนสามอันนะหนึ่งอัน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 เดี๋ยวเดี๋ยวยัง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 สองเออได้ได้ละปึ๊บอดอดไปเลยอดละอดละแค่นี้แล้วที่เหลือก็ต่อไปเอาเพชรเออใช่แล้วสีข้างล่างเออแล้วสีข้างๆเราคือคือสีอะไรอ่ะคือสีอะไรสีขาวนะใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าอ๋อสีขาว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 ไม่มีใครอยู่เลยครับท่านผู้ชมอ๋อก็ดีนะดีนะดีไหนดูดิว่ามันใช้ค่าอัพเท่าไหร่อ๋อเดี๋ยวเราอัพค่านี้เนาะแล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้อ่ามันจะได้แบบแบบคือมันจะได้อัพได้ทั้งหมดโอ้ยตึ๊บตึ๊บอ่าแล้วเราก็รอไปนะครับนี่เราอัพพิวเลือดด้วยเพราะว่าเวลาเรากลับบ้านมาเพื่อศัตรูแบบแบบแบบคือแบบเออกัด แนะนำให้อัพฮิวเลือดไปเนาะ เพราะว่าฮิวเลือดมันดีนี้เพราะว่ามันดีครับใช่ใช่ คือมันดีมากเออเวลาเรากลับบ้านมาแล้วเราแบบ แบบเราอัพแอปเปิลทองไม่ได้ไงอืมเราก็จะใช้ในการฮิวเลือดแทนเพราะเราจะได้หลอดนี่ โอ้ไม่ครบอ่ะ เออ โอ้โหเยอะ เยอะ เยอะนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวผมอัพไอ้นี่ก่อน อัพชุดก่อน อืม อืม เอาเนี่ยนะ อุ้ย สีอะไรแตก โอ้ยสีเทาสีแดงสีน้ำเงิน โอ้แตกไปหลายสีอยู่นะเนี่ย สีน้ำเงิน อยู่แค่คนเดียว สีเทาอยู่แค่คนเดียวสีแดงโดนเก็บไปแล้ว <laughs> เชี่ย เอ่ออัพชุดเกราะดีกว่าเนาะเอออัพ อืม อืมได้แล้วได้ละ นี่ นี่อันเนาะ เนาะโอ้โหอย่างเท่เลยนี่ อืม ก็ไปไปนี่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  นี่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 อ๋อเนาะโอ้โห ถ้าเราทำแบบแบบนี้ คนอื่นจะมาตีบ้านเราได้ลำบากมากเลยครับท่านผู้ชมอืม แนะแนะนำก็อย่าไปอัพแบบ เออเอออย่าไปกันว่าแบบกากๆนะกันแบบแบบแบบนี้เลยเออกันแบบนี้เลยเพราะว่าถ้ากันแบบนี้ มันจะต่อแบบแบบคือมันจะขุดเราได้ยากขึ้นใช่คือมันจะขุดได้ได้นานแหละนะ แต่ข้อเสียคือถ้าเราตายก่อนก็ไร้ประโยชน์เนาะ ปะ เราก็แปะแปะแปะนั้นเลย เอ่อไปเอา ไอ้มรกตตรงกลางเนาะ เออเก็บไว้ก่อนกัน อ๋ออันนี้ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ต่อไปตรงกลางเลยครับเอ้ยสีเขียวเอ้ยไม่สีชมพูนี่หว่า สีชมพูอยู่สองคนซะด้วยแปลว่าเราต้องเก็บเอ้ย เดี๋ยวผมว่าผมอัพไอ้นี่ก่อนเลยก่อนเนาะ อัพ ดาบอืม อัพดาบให้มันโหดขึ้น เนี่ยพอมา พอมาเล่นคนเดียวหรือแบบสองสองอ่ะ อืมเพราะว่าการใช้ของอัพคือมันจะใช้น้อยมากนะ เออต่างจาก สามสามแล้วก็สี่สี่เพราะสี่สี่โห ไอ ตีไว้ใช้ตั้งสี่เพชรน่ะเออ มันเป็นอะไรที่เยอะมาก ปึ๊บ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  อ๋อแตก มันได้มรกตอ่ะโอ้โหโคตรเชี่ยเลย ถ้ามันได้แบบนี้เราต้องอัพตีไวสองแม่งเลย ต้องตีไวสอง ตีไวสองอ่ะเออ ตีไวสองอย่างอย่างนี้ก็ ก็ต้อง ที่จริงเราควรจะหนีนะ อยาก สอนไหม ไม่เดี๋ยวเราก่อนแล้วกัน มันได้ตั้งสีมรกตไปอ่ะ อันเดียว เก็บก่อนเก็บก่อน ตอนนี้คือต้อง ต้องเอาไปเก็บไว้ในบ้านก่อนอ่ะ เพราะเพราะถ้าเราตายขึ้นมานี้ ไม่คุ้มอ่ะเออ เอ้ยโหสีเขียวสีเขียวสองคนโอ้โหมีอยู่แค่ คือมีอยู่แค่เราคนเดียวครับท่านผู้ชม ที่อยู่คนเดียวอ่ะโคตรเชี่ย อัพตีไว้สอง อืม อ๋อ อะไร เอ้าแตก โอ้โหอะไรวะเนี่ยแตกจนได้นะครับท่านผู้ชม ปะเกมต่อไปกันเถอะ เอ้า อ๋อได้ได้ละ อืมรอนะครับ เราอยู่สีทีมทีม สีเขียวไปเออ ไม่อยากจะอยู่ทีมสีชมพูเลย มันฆ่าเราอ่ะเออ มันฆ่าเรานะครับท่านผู้ชม เฮ้ย เออ อ๋อ อ๋อ เฟรลี่ เฟรลี่ เรา เรา เราทำเฟรลี่ได้ อืม อ๋อ เออ เออ เดี๋ยวเอาสี่อันก่อนแล้วกันเนาะ ไปแล้วก็ต่อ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  เจ็ดเค ด่านรถ ด่านรถก็ต่อไปตรงกลางเลยเนาะ ท่านผู้ชม อืม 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 ไม่ถึง ต่อไปตรงกลางเลยเพื่อน อืม โอ้ ทีมน่าจะครบนะครับท่านผู้ชม อืม แบบทุกทีมนี้คนครบหมดทุกอย่างเลย ครบหมดทุกอย่างเลยนี่ อืม ต่อไปตรงกลางได้ได้แล้ว ทีนี้ก็ถึงแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย สองอันอัพตีไปก่อนแล้วเนาะ สีฟ้า แตก เฮ้ย ดี เพราะว่าตอนนั้นผม ตอนนั้นผมคิดว่าผมจะเลือกทีมสีฟ้านะ เพราะคิดในใจว่า สีฟ้าเดิมแบบ คือเลือกสีฟ้าเดิมดีไหมน้อง แตก แตกแล้ว นั่นไงบ้าละ เนี่ยนะเพื่อน โคตรเชี่ยเลย ได้สีเหลือง สีเหลือง ได้ ตายซ้ำกับสีเหลือง อืม อ๋อ เราตกตายแบบโง่ๆเลยนะประเด็นอะ โอ้ โคตรเชี่ย แพ้อีกแล้ว แพ้อีกแล้ว ไม่เอาอะ เออ สี สีเขียวอยู่แล้วกาก อยู่ เอา อ่า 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 สีเทากันนะ เออ นี่ว่าอยู่สีเทาแล้วจะชนะไหมนะ ไม่น่าจะชนะ คนเดียวอีกละ โอ้โห นี่เราสายโซโล่ดีกว่า ชอบโซโล่ โคตรเชี่ย โอ้โห ท่านผู้ชมครับ เชี่ยเลย อืม ท มสีอ๋ออืม อืมได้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  ปึ๊บต่อต่อไปเลย ปึ๊บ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  ต่อไปยาวๆ โอ้แป๊บเดียวบล็อกมันก็จะหมดแล้วอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห ใช้เยอะเนาะ อืม ก็ปึ๊บ เอา resource pack ที่แบบ ดูแพ้เอา resource pack เดียวกันเนาะเออไปจัดไป เนาะ มันต้อง resource มันต้องคือมันต้อง resource pack อันนี้ ถึงมันจะเฟี้ยวอืม ไป จัดไป แล้วก็ ถึงแล้วเออถึงแล้วถึงแล้วอืม อันนั้นก็ต่อไปตรงกลางไปอืม แล้วก็ กลับบ้านไปอัพตีไว้อืม ไปเราก็อัพตีไว้แล้ว ของช่วงนี้ แล้วก็ อัพอัพไอ้นั้นไอ้เป็นบล็อกจาก Ender Dragon อ่ะเออ อืม อีกสองบล็อกเอ้ยเหลืออีกสองอันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอัน เร็ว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 เออได้มาแล้ว ถ้า ถ้าผมซื้อผิดแบบโคตรเชียร์เลย เออ เรากันแค่นี้แหละเออเราก็ตอบต่อไปทีมสี สีชมพู เอ้ยไม่ดีกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคือไปอัพก่อนไงเออ ทีมสีชมพูแบบคือไว้ที่หลังก็ได้มา เอาไป อืม อืม สีชมพูมันจะมันจะเป็นสีสีอะไร สีขาวเหรอ อืมก็แต่มาเลย โอ้โคตรเชี่ยเลยอ่ะ อย่างน้อยมันก็ตายคนหนึ่งเลยนะ อืม ไหนได้สองเมตร กลับไปอัพอืมอัพอัพเลยดี เออมันคือมันมีอะไรให้อัพ คือมันก็มีอ่ะอัพนี่มาเนาะ อ๋ออัพ อัพอันนี้ได้ เวลาอยู่บ้านก็จะได้กลับมาฮิวไงเออ ไม่ต้องพึ่งแอปทอง ตายซะ ตายซะไอ้เชี่ยนี่ ก็ไปเก็บบล็อกกันเลย อืม โอ้สี่อัน อุ้ย โอ้คิดว่าสีตัวเองแตกโอ้ตกใจ โอ้ที่ไหนได้ อืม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  คิดว่าสีไอไอไอนั่นไงเออสีขาวแตกแตก ตอนแรกแบบคิดว่าเฮ้ยสีเราแตกเหรอ เฮ้ยมันมาแล้วครับท่าน มันมาแล้วครับท่านผู้ชมรีบกลับไปอัพเลยไม่กลับคือกลับกลับคือกลับไปเอาเออ เออกลับไป ไปอัพ อัพเลยดี อัพยายา โอ้โหมีชุดเกราะเพชรแล้ว เชี่ย จะมาลอยเหรอ ตอนเย็นนี้ยุงมันตอนกลางคืนนี้ยุงมันเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม คือแม่งเยอะ เยอะจัดเลยโอ้โห คือแบบยุงเยอะจัดนะครับท่านผู้ชมเออคือแบบเยอะมากเลย อ๋อ หมดแล้วอ่ะ วัด เอาคืนนี้มึงตกแล้วเหรอ เอ้า โคตรเชี่ย เชี่ยนี้เล่นตกนี่หว่า โอ้แล้ววันนี้อ่ะ <laughs> ผมก็น่าจะรีบทำเออ ได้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  อ๋อ อ๋อ บุกอย่างนี้ไม่น่าจะรอดกันต้องบุกตรงๆเลยดีกว่านะ เฮ้ยได้เยอะอยู่ คือแบบเฮ้ยเฮ้ยมันออกจากบ้านแล้วว้าว อันแน่ทำอะไรอยู่นะ ตู้มตก โคตรเชี่ยเลยครับท่านผู้ชม คือแบบ เฮ้ยมันออกจากบ้านแล้วว่ะ เสร็จแล้ว เมื่อผมเห็นว่านั่นแหละ อันแน่ทำอะไรอยู่นะ โอ้โหสีฟ้าจุดกว่าเพชรเชี่ย โคตรเชี่ยเลย สีเราเออเราก็แตกไปเรียบ เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมสีเราก็แตกแล้ว เออให้มันก็เก็บไปอืม เพราะยังไงผมก็ไม่รอดอยู่แล้วอ่ะเออ โห เจ็ดเม็ด โอ้โหโอ้โหสีสีเชี่ยนี่ด้วย โอ้โหผมว่าผมไปดีกว่า อืม โอ้ยเชี่ยกูตกใจหมดเลย โอ้ยทำไมคำหยาบขอโทษ โอ้โหโหคือแบบ คือแบบแบบแบบโดนยิงปุ๊บสะดุ้งเลย เอ้ยโดนสีอะไรยิงอ่ะเอ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อสีฟ้านี่เอง สายเหลี่ยมเนาะเราเนี่ย โคตรเหลี่ยมเลย เออ โคตรเหลี่ยมแล้วครับท่านผู้ชม อ่ะ ก็ คลิปนี้ก็ จบไปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับอืมผมก็ ไปละ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับอืมก็กดให้หมดเลยกดติดตามเลยนะอย่าอย่ากด dislike ละนะนะ คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมก็ไปละ see you นะจ๊ะ